สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอิครับวันนี้วันพฤหัสที่ 16 กันยายนนะครับใครถูกหวยรัฐบาลก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับใครไม่ถูกลุ้นกันต่องวดหน้าเนาะ เยอรมันเป็นเมื่อคืนเป็นหุ้นเดียวที่เด่นไม่มานะครับแต่เฉียดครับเมื่อคืนมี 0198 ครับมา 0099 ครับ เยอรมันเบิ้ล 99 มา 2 รอบแล้วครับโอกาสเบิ้ลวันนี้เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้อีกครับเนาะ ใครชอบแนวทางนี้กดติดตามกด Subscribe ครับเสียงจิ้งจกทักช่างหัวมันครับไม่เกี่ยวครับ วันนี้เด่นสุด 9 ครับผม และเมื่อคืนนี้มันปิด 0099 ใช่ไหมครับตาราง 00 ถ้าวันนี้ปิดบวก บนล่างจะตัวเดียวกันนะครับตอนนี้หุ้นอยู่ที่บวกผมคิดที่บวกนะครับ 09 39 เมื่อคืนนี้โหฟ้าเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงตอน4 ทุ่ม 5 ทุ่ม 5 ทุ่มใช่ น่ากลัว 69 89 แล้วก็ 99 ครับซ้ำมันอีกมันจะมา 3 รอบไหม <laughs> 100 100 มัด 1 ครับ Sorry ครับ น่าจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับเยอรมัน เยอรมันเยอรมันเยอรมัน น่าจะอยู่บวกแต่ก็ไม่แน่กว่าจะปิดตั้ง4 ทุ่มอ่ะ4 ทุ่ม4 ทุ่มเกือบ5 ทุ่มกว่าจะปิดนะครับ ไปลุ้นกันแล้วกันครับ เนาะประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นเยอรมันครับสวัสดีครับผม